มันมาเดี๋ยว
ใส่
ไอ้โอไม่อันดี
เออ
ใส่ล่ะ
ใส่ล่ะ
เอา
พี่สาว
โอ้ยหาไล่เดือดไล่อย่างเว้ย กูว่าไม่รถถังต่ำกู
สวัสดีค่ะพี่สาว
จ้า มันจะมาหอดดี
จ้า มาลำซ้ำกันละเจ๊
วันลำซ้ำจะได้เยี่ยได้ผัวฝรั่ง3 คน 4 คน
ฮัดมาได้หลายแถ
เยี่ยหีเขี้ยวเนาะ
คือว่าแบ่งไปแน่ได้ผัวฝรั่งมาน่ะ
โอ้ยเยี่ยสีแบงดอก
ปล่อยไปได้ผัวทุกผัวหนักผัวพ่อบาทจะได้แล้วเนี่ย
บ่พ่อบาทกระทางมันลูกเขยกูหักมัน
มึงเป็นอย่างแกเปี่ยวคนบ่พ่อบาทแต่มึงกับบ่พ่อบาทคือกัน
มันกับพ่อได้อยู่ได้กินน้ำมันกันละ
บาททีมโลก
ให้ป้าจิ
เออ
ถ้าปล่อยไปเอาผัวฝรั่งเลยแล้วกัน
บ่ได้บ่ได้ เป็นตายร้ายดีกูก็จะบ่ให้ป๋า โอ้ยกูอยากสมจอยบันเด
อย่างมันมาส่งหักลูกเขยจะใช้หลานน้องเขยออกมาขึ้นมาอย่างเงี้ย
อย่าน้องเคยน้องเคยอีหลาน้ำก้นพวงมา
นับเงินไปว่าจะผูกแขนอันผู้เฒ่า
จี
ใช้หลานน้องเขยละ
นี่ได้น้องเคย
โอ้ยบอกพ่ออีหลีบอกหน้ากว่าเมื่ออันนั้นลูกมึงจี
จ้าลูกสาวหลาลูกสาวโก
อีนั่นกับส่งบอกพ่อคือกัน
โอ้ยมึงจะไปด่าลูกเขยกูเด้อกูตบมึงได้บัว
เอาขอบพระท่านได้มาอยู่ขอบพระท่านได้ทำความบุญเกี่ยว
ไม่ยังละบตูม
ยังสักคนบุญบุญเถอะ
อะโบ
เอาอีห่าเนี่ยสั่นขนดืนๆปันมาตกน้ำบัด
ว้าย อันแต่พ่อมึงบ่อยากฝาเนาะ แล้วขนาดกูได้ผัวฝรั่งกูยังว่าท่านได้พ่อซ้ำนี่อยู่
โอ้ยอีห่านี่ไปหยอกลูกเขย
หยอกน้องเคยกับเป็น
แต่แม่นแน่นอน ป้าติโถ อ่อนซ้อนกันอ้าวเงินกูปิวแล้วแม่เวลา เงิน โอ้ยโอ้ย จะ
จะเป็นบอลลักนวลสงวนตัว
กูว่าเป็นเมืองบ่เฮล
ให้เขาเดาแงะเดาแงะ
กะลีเก่าหนอ
โอ้ยบัวกูตกเขาเจ้า
กูว่าแม่ที่มาห้ามกู
โอ้โหโอ้ยโทรศัพท์กูตก
ก่อนจะบาดปล่อยมันนั่งเป็นเขาจะบาด
มึงอย่าไป
เอาอีห่ามึงมากันเชี่ยนกูหนังบัดเหงา
แม่เข่ากับยุทวนแม่เข่ายุทธหีเซี่ยวไหลกูสั่งอันนั้นอันนี้ให้เขาเด็กน้อยเขาจะบอก จะบอก
โอ้ย
ไม่
หัวน้อง
จะบอก จะบอก จะมีหึงขักเนาะ เก็บเอว
โอ้ยจะบ่ายน้อยเดียวก็เอา
เบิ่งน้ำแม่ถูกคือเบิ่งขักเบิ่งแหน่แท้
เอาอีเมฆจะสิไปหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ชา
ไม่ยังไรยายฮะ
กูไหวเนี่ยกูบ่เคยเห็น ที่พ่อแม่เอ้ยนี่บอกว่าไม่เขาว่ากระดอทงทง
เนาะ นี่แล้วมันเกิดความค้นหาปีบ่นะ
ปกปกปงนกรีกเนี่ยคอยเชียกจำบักจำแก่ โอ
โอ้ย้
ยก็เห็นตากระดันขาใครเนาะล่ะเอ้ยมันเหมือนมาเป็นกระดันโค้ยใคร
พอแล้ว เอาสิตายเลย
โอ้
อย่าไปหา
ยผ่าเพียงกูโต
เบิ่งรถ
เอาอีผี
บอกอยู่ได้ข้ามาตกแล้วเล่นใจหลุด
เอามึงว่าใส่ลูกโช
เป็นตาหนายอีหลี พอจะเลย
ฮะ
จะบ่มีแนวตกน้ำมูตื่
บอขอยบ่ตกดอกพันจังซี่แม่อัน บุตุม
ไม่หยัง
ได้วันได้เวลาแล้ว
ได้เวลาหยัง
พากันมาหยังจัน
นางว่าสิมาลดน้ำดำหัวผู้เฒ่าเนาะ
นั่นละได้เวลาแล้ว
กูได้เวลาละตี
เออ
ฮัลโหล ไปเตรียมน้ำอบน้ำผง
น้ำอบน้ำป่ง
เหตุคือจางกุศลสมัยอยู่เมียงนอกนำเก่า
โอ้ย
ให้พี่ไอ้แล้วหดก่อนเด้อ
กูสอนมาแล้ว
เสียน้องสิหดที่รุ่น
จะเป็นน้อง
เออเอาปุ้งปุ้งปุ้ง
ปรุงโลด
น้ำ
สิผูก
อบน้ำปุ่ง ใจเขากลัวหอมบีบบักนาวใส่
ไม่ยังไง
ไม่ยังไง
เขาครัวเขาครัวบ่เป็นทรายเอาเวทดอก
เดี๋ยว มึงเฮ็ดหยัง
น้ำปรุง
มันบะเมนปรุงสู่ปรุงก๋วยเตี๋ยว
กูยานมันบ่หนัว
จะได้จะใช้ข้าวครัวหัวหอม บ้านพ่อเมียงเมมึงพาเฮ็ดอยู่
โอ้ฝรั่งซิมก็เป็น
มันคนละน้ำปรุง
เนี่ย
เอาน้ำพรมมาผสมน้ำ
เออ
แต่บ่
แป้งใจเอาน้ำหอมใจ
โอเคโอเคโอเค
ไปลดน้ำดำหัวผู้เฒ่า
เอาถือไป
สมบัติสมบ้าแม่
พร้อมแล้วไปต่อคิวกันมาต่อไปเป็นการลดน้ำดำ
เดี๋ยว ตอนเขาขัวร้อยลงเลย
มาต่อคิว
ต่อคิวกันต่อคิวโอ้ยชมน้ำชมใจสู้แท้
ให้พี่อายมึงโหลดบอลมึง โอเค
หดน้ำดำหัว
มาลา
เอากันนะ
หัวเอามันหัว
จะสั่นกันอีก
ไก่ตีผู้ใดมาตายอยู่ในคุก
ไก่ตีพ่อเย็นก่อน
ไก่ตีแม่มึงจังได้หัวขาด
โอ้ยแม่อา
ว้ายเรียนจัง
แม่อา
ว้าย
ก็แม่ตายแล้วกี่แม่นี่
แม่อา
จะไหนจะมาจับหัวแม่กูจุ่มแล้วนะ ห้าขวบปอดมึงบอกว่าลังขี่นก
เป็นไหน
ไปตายไปได้สักดานมา
เป็นไหน
ฟองใครออกฟองน้ำเต็มปอดน้ำเต็มปอด
มันหายใจบ่น่ะ
โอ้ยบ่หายใจหรอก
ว่าฉันกูบ่กล้าดูเด้อแต่เป็นคนมันก็สิขาดนะกู
จะไปยังไง
โอ้ยขอยันผีหลอกอีหา
จะได้มามือซอยกว่านี้เอาตายอีหลีติดนี้แม่
น้องแแม่ข่อยตายซะมาที่
ตายแล้วตายแล้วโอ้ยยายหาเจ้าก็ได้อายุสั้นเนาะ
โอ้ย มันยากของ
ที่ตายก็มาตายง่ายๆเนาะ
ตายอีหลี
ตายแล้วนะ
อันพอสลี่
ฮะ
พูดเท่าตายนี่ฉันไปในกิจมันได้หลายปะได
ถ้ามันกิน นี่ขั้นอสมนี่400,000กว่าธกสนี่400,000กว่าถ้าเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่500,000พุ่นนี่
ที่
ได้หลายนี่
จังอีแม่ข่อยได้จักแสน
แม่เจ้าตายเนี่ยโอ้ยเจ้าเห็นไปหลายอย่างหมดแต่เจ้าก็ต้องได้หลายแต่ธกสอสม
จ้า โอ้
กลุ่มสตรีกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เว้ย อันได้หลายอยู่
พ่อจารี
ได้เป็นล้าน
อันสมมติว่าแม่ข่อยตายได้ซ้ำแม่อาข่อยบ่
ได้คือกัน
ข่อยเอิ้นแล้วมาตายไหมได้เพียงเดี๋ยวนี้แม่
น้ำขาเมียมันหมดฮะ ได้เงินแสนแล้ววันนี้
มีเงินล้าน
บ่คิดว่าฝันเฉียดล้านพุ่นแล้วพอลี่
มันได้หลายปานนั้นเดียวชะลี
ว้าวก็ได้หลายก็เอาเจ้าลูกไปอย่างนั้น
ไม่กันได้หลายปานนั้นกูบ่ตายคนใส่เงินกูแม่มันได้เดี๋ยวนี้
เอา บ่ตายกี่
ก็ลูกเต้าได้ตัวล่ะ
กูบ่ตายจนหัวจุ่มน้ำหรอกกูจะตายจนกูแช่นเขาครัวนี่ จะมาใช้แม่นั่นได้จากไหนทุกก็ตายเอาทำแม่
เอาบ่ตายซ้ำ500เหรียญไล่อย่างเอ้ยเสียแผนกูเมิด
อัน เป็นอย่างเดี๋ยวขอถามก่อน
ไม่หยังอีก
เอา สองอันนี้คือหลับแล้วบาด
สร้างมีมันลูกเจ้า
แม่ไป
กูสิ
จัดการเองมันฟัง
บัวทวงขอจะบอกสู่ฟังเด้อ
ไม่หยังอีก เว้ย
ขั้นลูกตายพ่อแม่ทุกข์กับหม่องขั้นพ่อแม่ตายลูกรวยกับหม่อง เพราะว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าทราบมาได้กินไป
ดี
ลูกเกิดไม่ในรุ่นบ่หูจักเฮ็ด
เพราะฉะนั้นขอสีน้ำขามัน
ไปพาเราไปตายเดี๋ยวข่อยเอิ้นเองมาเถอะมาเศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าเศร้า
มึงไปใส่
ก็โดนเด้อลูกไปผัวไป
เศร้าเศร้า เศร้าเศร้า เอา เขาสิเต้นแล้วเศร้าเศร้า มาน้ำกดเมียมา
โอ้ย
อ้าว
ก็เห็นเท่านี้แล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เศร้าเศร้า ห่วยมากูพายางมา ว้าอำไงไหลกันจังสิละแม่